ตั้งแต่กูไม่มีมึงอยู่ในชีวิตเนี่ยนะกูไม่ต้องมานั่งนอยว่ามึงจะไปเอากับใครอีกมองไร
ฮะ
เฮ้ย
มึงมีมิวแล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะ
กูจะรู้สึกกับใครสักกี่คนน่ะ มันก็เรื่องของกูป่าวะ
แต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไง
กูต้องทำไงวะมึงถึงยกโทษให้กูอะมึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะ
เล่นยากันเหรอ รู้ตัวไหมอยู่เฉย
มึงไม่เคยเห็นหัวพวกกูแล้วนี่กูถอนตัว
ผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะ
อย่าเลยมึง เป็นน้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอะ
เราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ
อ้าวมิว ไอเชื่อไม่เลยอ่ะ
เชื่อมกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ ส่วนเลคงเมาหลับอยู่ข้างบนอะ เมื่อคืนมันหนักมาก
เกิดอะไรขึ้นบ้างวะ จำไม่เห็นได้เลย
จำไม่ได้ดีแล้ว เมื่อคืนเละเทะมากเลยอะ
นี่มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย ไม่กลับบ้านตัวเองอะ
เรายังไม่ได้กลับเลยตั้งแต่เมื่อคืนอะ เมื่อคืนเรานอนเฝ้ามิวอยู่อะ แล้ว นี่มิวหิวไหมอยากกินอะไรหรือเปล่าในตู้เย็นมีไข่ขนมปังอยู่อะ
ไม่เอาอะ อยากกลับบ้านละ
เฮ้ยมิว มิว เป็นไรเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เราน่าจะลุกเร็วไปหน่อย
แบบนี้ไม่ได้แล้วนะมิว เรามิวต้องดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะ ไม่งั้นมันจะพังไปหมดทุกอย่างอ่ะ จับขอบสระ
มึงจะรีบไปไหนอ่ะ คุยกับกูก่อนดิ
กูไม่อยากคุยอ่ะ กูไม่อยากคุยกับคนที่ทำให้กูเกือบติดคุก
มึง กูขอโทษ กูไม่มีอะไรแก้ตัวทั้งนั้นอะ
แค่นี้ใช่ปะ กูจะได้ไปเรียนต่อ
อย่าพึ่งดิ กูยังอยากเคลียร์กับมึงอยู่นะเว้ย กูว่ากูเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วนะ
เหรอ กูดีใจด้วยนะ กูต้องหาถ้วยรางวัลให้มึงป่ะ ที่มึงเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วอะ
มึงอย่าประชดกูดิ กูไม่ชอบ
ไม่ชอบก็เรื่องของมึงเด กูเคยขอให้มึงมาชอบกูด้วยเหรอ หลบ กูบอกให้หลบ กูบอกให้มึงหลบไง
เอาดิ ถ้ามึงเกลียดกูมากไม่อยากคุยกับกูมาก มึงก็ต่อยกูดิ จะได้ระบายอารมณ์มึงด้วยไง ต่อยกูดิ มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วอะ กูไม่ปล่อยมึงไปหรอก อยากต่อยกูป่ะ เอาดิ
ไอเรย์ มึงก็ไม่ได้ดีกับกูสักเท่าไหร่หรอกนะ
พี่ถ่ายรูปสวยวะ รูป portrait แบบเนี้ย เหมือนจะถ่ายง่ายนะ แต่ถ่ายให้สวยอะ ยาก เหมือนพี่ดึงเอาความรู้สึกของพวกเขามาได้อะ
ส่วนใหญ่คนที่กูถ่ายอ่ะ กูต้องรู้จักประมาณนึงก่อน กูถึงจะดึง inner เขาออกมาได้แบบเต็มที่ แต่กูว่า กูยังต้องฝึกเยอะว่ะ
พี่ถ่ายผมบ้างดิ ผมยังมีเก็บไว้อะ
แบบผู้ชายคนนั้นอะนะ
ใช่
แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะ กูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะ พิธีทำความรู้จักแบบกูอะ
งั้น พี่ก็มาลอง ทำความรู้จักกับผมบ้างดิ
แต่มึงชอบผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้ดิ ตั้งแต่ผมได้คุยกับพี่อะ มันก็รู้สึกว่า อยากลองอะ
แต่มึงเป็นน้องเพื่อนกูนะเว้ย
ก็บอกแล้วไง ว่าเราก็ไม่ต้องบอกให้เจ้รู้ดิ คืนนั้นมันดีมากเลยอะพี่ผมไปหาพี่อีกได้ปะ
เมื่อน้ำแข็งใส่ถังยัง
ใส่แล้วมึง
ชน
จอน
ทีมตัวสำรอง
ทีมตัวสำรอง
เออมึง ทำไมกูถึงยังไม่ลืมไอ้ตั้นสักทีวะ ทั้งที่แม่งทำให้เหี้ยกูตั้งเยอะอะ มันมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ปะที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรักคนเลวอะ เฮ้ย หรือแม่งมีฮอร์โมนบางตัวในตัวกูอะแม่งถูกกระตุ้นขึ้นมาวะ
กูว่าแม่งไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนหรอกเว้ยแต่เราสองคนแม่งเป็นมาโซคิสอะ
มาโซคิสเหี้ยอะไรมึงวะคืออะไร โอ๊ย เฮ้ยโอ๊ยเจ็บ
ก็นี่ไงมาโซคิส เราสองคนแม่งชอบถูกทำให้เจ็บอยู่เรื่อยๆยิ่งเขาฟาดเราก็ยิ่งชอบ แล้วเราก็ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งอะ
ฉันน่าสงสารชิบหายเลย ทำไมวะ เนี่ยนะที่กูมีคนเข้ามาจีบนะเว้ย
ใครวะ ไอคนที่มึงเคยเล่าให้กูฟังปะที่เขาชวนมึงไปทำงานด้วยอะ
เขาชื่อพี่แดน ยังส่งข้อความหากูอยู่เลยเนี่ย
ว่าอะไรวะ
เที่ยวให้สนุกนะกลับมาแล้วพาพี่ไปเที่ยวบ้าง เลย
ไอสัตว์นิก มึงมีคนดีๆมายืนรอแบบนี้แล้วอ่ะมึงต้อง move on แล้วนะเว้ย
กูว่าจะลองดูอ่ะ เรามึงอ่ะ เลยอ่ะ กูว่านะ ไอ้เลกับไอ้มิวอ่ะยังไงก็ไปกันไม่รอด มึงเชื่อกูนะสักวันหนึ่งนะไอ้เลต้องคลานเข่ากลับมาหามึงแน่นอน
แล้วไงวะ มึงจะให้กูรอกินของเหลือกูไม่เอาด้วยหรอกมึงดูหน้ากูด้วย กูมันหล่อเลือกได้นะเว้ย
หรอ
ดูดิดูหน้ากูดิ
ถ้ามึงหล่อจริงอ่ะ มึงไม่มานั่งเล่นกีตาร์ให้กูฟังแบบนี้หรอก
สัตว์นี่มึง shot feel กูชิบหายเลย
<laughs> ชน
ชนหน่อยพี่โอ
มา กูแม่งจะพูดว่าดิ้งให้กับความเจ็บช้ำกูว่าพูดได้ไม่เต็มปากอ่ะเพราะมีกูที่อกหักอยู่คนเดียว มึงแม่งมีไอเลเป็นตัวตายตัวแทนไอท็อปแล้วนี่
อะไรพี่โอไม่มีใครเป็นตัวตายตัวแทนใครทั้งนั้นน่ะ ผมก็รักไอ้เลมันจริงๆ คนที่มันอยู่ข้างเรามาตลอดอ่ะ เราก็ไม่ควรมองข้ามถูกต้องปะล่ะ
เมล ความดีแม่งซื้อความรักไม่ได้หรอกเว้ยถ้ากูคิดแบบมึงนะป่านนี้กูมีผัวไปเป็นร้อยคนแล้วเพื่อนดีๆกูเยอะแยะจะตายไป
โอ้พี่ มาสอนผมอ่ะตัวเองรอดแล้วเหรอ ไปงอเขายังอ่ะ
ย้อนกูอีกโอ้ย คิดถึงโว้ย เดี๋ยวกูเลี้ยงช็อตมึงเพิ่มเลยดีกว่าไปรอตรงนี้นะ
ไป
สวัสดีครับ ขอชนแก้วด้วยได้ไหมครับ
ได้สิครับ
นี่ ขาประจำที่นี่เลยใช่ไหมครับ ผมเห็นอยู่บ่อยๆอ่ะ
เห็นอยู่บ่อยๆแล้ว ทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ
ก็เห็นว่าน่ารัก คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ
ใช่ เขามีแฟนแล้ว ทำไมยังออกมาเที่ยวอีกอะวันก่อนก็เพิ่งเป็นลมไปอะ ทำไมไม่พักบ้าง
แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ชีวิตเราอ่ะ ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
เราไปห้ามอะไรมิวไม่ได้หรอก เราไม่มีสิทธิ์ แต่เรามั่นใจนะว่า มิวรู้ดีว่ามิวกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเลไปไหนอะ
เดี๋ยวก็มา
มิว นี่แน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหม
แน่ใจอะไร
ก็แน่ใจว่ามันรักมิวคนเดียวจริงๆ
นี่กะจะมา discredit คนอื่น เพื่อให้ความชั่วของตัวเองดีขึ้นเหรอ
เปล่าเลย เราก็แค่ อยากให้มิวเผื่อใจไว้บ้าง
หมายความว่าไง
เราแค่อยากให้มิวรักตัวเองเยอะๆ
มิว โทษทีอ่ะรีรถติดมากเลยอ่ะ โทษนะ
ไม่เป็นไร
ขอบใจมึงนะที่ช่วยกูวันนั้นอ่ะ แต่จริงๆพ่อกูก็จัดการได้ มึงไม่ต้องยุ่งหรอก
โทษทีว่ะ แต่บางเรื่องอ่ะ กูจำเป็นต้องยุ่งจริง
ไอเล ตอนเนี้ย มึงรักกูแค่คนเดียวหรือเปล่าวะ
ใช่ดิ กับมึงอ่ะกูใช้คำว่ารักได้ชัดเจนที่สุดแล้ว
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉัน